สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับโค้ชอ้อครับวันนี้รายการดีๆกับ Fit for Free นะฮะ วันนี้เราจะนำเสนอเลยนะฮะกับคลาสที่อยู่ ในคลับของเรานะฮะซึ่งเป็นที่นิยมเป็นอันดับหนึ่งเลยตอนนี้คลาสลิฟต์นะฮะเป็นคลาสออกกำลังกายกล้ามเนื้อทุกสัดส่วนเลย นะครับหลายๆที่อาจจะมองไม่เห็นว่าคลาสลิฟต์คืออะไรนะฮะเป็นคลาสที่ออกกำลังกายนะฮะ ที่ใช้อุปกรณ์ บาร์เบลหรือเพจนะครับเป็นการออกกำลังกาย ที่ใช้น้ำหนักประกอบกับเสียงเพลงดนตรีนะฮะเพื่อทำให้เกิดความสนุกสนานและก็ ไหลลื่นของคลาสนะฮะ เอาละ วันนี้รายการนี้นะฮะ เราจะมาไขข้อ ข้องใจหลายๆอย่างนะฮะเกี่ยวกับการเล่นคลาสหลายๆคนแล้วเข้าแล้วนะฮะรู้สึกเหมือนเดิมที่ผมเคยแนะนำเกี่ยวกับคลาสต่างๆไปก็คือ เข้าแล้วกลัวทำไม่ได้ เข้าแล้วเล่นถ้ายังไม่ถูกต้องวันนี้ เราจะมาเคลียร์ปัญหากันนะฮะกับคลาสลิฟต์ของเรานั่นเอง เอาล่ะท่านผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ทางกลับของเรานะครับ ก็ยังมี บริการ จัดส่งถึงบ้านเหมือนเดิมนะฮะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็ ยังหาอุปกรณ์การออกกำลังกายอยู่นะฮะวันนี้เราจัดไปให้เลยส่งตรงถึงที่เลยครับ เอาละผมแนะนำเกี่ยวกับการ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆครับบาร์ของเราแล้วก็ แผ่นน้ำหนักนะครับห้ากิโล สองจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า นะครับวิธีการใช้ก็ง่ายนิดเดียวครับวันนี้ผมจะเริ่มเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ ใช้เบาๆครับของผมนะฮะห้ากิโล ในการบริหารกล้ามเนื้อ เบาหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อ่าลักษณะการใส่นะฮะก็ หยิบสอดเข้าตามรูนะฮะแล้วก็จะมีตัวคลิปล็อกนะครับบีบ นะครับ แล้วก็เลื่อนมาล็อกได้เลยนะ โอเค ในส่วนของคลาสลิฟต์นะครับที่เราเจอปัญหา อยู่บ่อยครั้งเลยสำหรับท่าวันนี้ผมแนะนำมาทั้งหมดสี่เคล็ดลับสี่ท่าดีๆง่ายๆเลย โอเคเราจะเริ่มไปนะครับสำหรับเทคนิคดีๆนะวันนี้ท่าที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่า deadlift นะครับเป็นการฝึกกล้ามเนื้อบริเวณ หลังส่วนล่างให้มันแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับโอเค อันดับแรกเลยนะครับที่เราเจอนะฮะหลายๆท่าน ยืนห่างจากบาร์นะครับแล้วก้มไปเจ็บก้มไปจับบาร์นะครับทำให้เกิด อาการบาดเจ็บได้ง่ายฉะนั้นวิธีการเข้าดึงบาร์นะฮะให้สอดเท้าเข้าไปใต้บาร์ นะครับจากนั้นค่อยๆย่อ มือจับบาร์ แล้ว take ตัวขึ้นครับ ง่ายไหมครับ เอาละ เริ่มจากท่าที่หนึ่งของเราเลยนะฮะที่เราเจอกันบ่อยมากนะฮะ deadlift set up ท่าเลย set position ครับเท้า ยืนกว้างประมาณช่วงไหล่ หย่อนเข่ายืดอก หมุนไหล่ไปด้านหลัง เพื่อให้ลำตัวตั้งตรงนั่นเองนะครับลักษณะการจับบาร์ครับมือจับกว้างประมาณช่วงไหล่ นะครับไม่ต้องกำแน่นมาก เพื่อให้กล้ามเนื้อ แขนเรา relax และผ่อนคลายนะครับโอเคลักษณะกำแบบนี้ก็ได้หรือผ่อนคลายแบบนี้ก็ได้นะครับ มาดูท่า start deadlift นะฮะหลายๆท่านเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ให้คิดเสมอว่าบาร์นะครับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะครับให้ติดตัวเราตลอดเวลาเลยลักษณะการเล่นนะครับ start ค่อยๆถูบาร์ จากหน้าขาเรา ลงไปที่บริเวณเข่านะครับ ให้เก็บคาง แนวกระดูกสันหลังยืดเป็นตัวตรง สายตามองไปด้านหน้าประมาณสี่สิบห้าองศา จากนั้น ค่อยๆยืดตัวขึ้นบาร์ก็ถูต้นขาเรากลับมาเหมือนเดิม โอเค มองอีกครั้งหนึ่งค่อยๆสไลด์บาร์ ลงไปที่เข่า สายตามองไปประมาณที่สี่สิบห้าองศา จากนั้นล็อกหลังนิ่งๆและยืดตัวขึ้นกลับมาที่เดิม โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูจากด้านข้างนะครับ position เดิมครับบาร์เป็นส่วนหนึ่งของ ร่างกายเลยนะฮะท่านผู้ชมครับค่อยๆถูบาร์ ไปที่บริเวณหน้าขา จุดที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นคลาสนี้นะฮะให้บาร์อยู่ที่บริเวณจุดเข่า แล้วก็ค่อยยืดตัวขึ้นกลับมาที่เดิม ปัญหาที่เราเจอบ่อยมากขึ้นครับเอ๊ะ เราทำบาร์นะครับห่างจากเข่าแบบนี้ ห่างจากต้นขาแบบนี้ ปัญหาที่เกิด นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อบริเวณหลังส่วนล่างมันรับน้ำหนักมากเกินไปนะครับอาจจะได้รับการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้น โอเคไหมครับ เราจะได้โฟกัสได้ถูกที่นะครับอ้าว อีกปัญหาหนึ่ง ที่เราเจอ หลายๆคน ลดบาร์นะฮะ เลยเข่าลงไปลึกมาก จุดนี้ เหมาะสำหรับคนที่เล่นเวทอยู่ข้างนอก หรือมีความแข็งแรงมากๆนะครับซึ่งในคลาสเราจะแนะนำให้สมาชิกลดบาร์ไปที่เข่า เพื่อ support ป้องกันการบาดเจ็บของสมาชิกนั่นเอง โอเค เมื่อเห็นเทคนิคดีๆแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาฝึกตามผมนะ ถ้าทางบ้านไม่มีบาร์เบลนะครับลองถือขวดน้ำ แล้วก็มา ลอง take ไปกับผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตประมาณสักห้าครั้ง Set up หย่อนเข่ายืดอก Low shoulder back start ปล่อยบาร์ไปที่เข่า แนวกระดูกสันหลังตรงกระดูกคอตรง จากนั้นยืดขึ้นเป็นจังหวะ นะฮะเราจะมีจังหวะสาม สอง หนึ่งนะครับดูจังหวะที่หนึ่ง three one หนึ่ง สอง สาม แล้วขึ้น สาม สอง หนึ่ง แล้วขึ้นดูจังหวะ two two นะฮะเพื่อเปลี่ยนการทำงานของกล้ามเนื้อที่หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ปัญหาที่เจอเวลาเราเล่นกับจังหวะครับ สมาชิกทำหนึ่ง ถึงเข่าแล้ว จังหวะที่สองไม่มีนะครับฉะนั้น เช็คจังหวะให้ดีนะฮะปล่อยให้ระยะช่องไฟมันเท่าๆกัน two one one and two โอเค เอาละ สำหรับท่าแรกหวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับจะได้รับเคล็ดลับดีๆจากท่า deadlift นะครับเป็นการบริหารหลังส่วนล่าง เนาะ ต่อไปเลย ท่าที่สอง dead row ใกล้กันเลยฮะลักษณะออกแรงนะฮะจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อหลังส่วนบนหรือปีกเรา นะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับคอบ่าไหล่ ทำงานไม่ปกตินะฮะหรืออ่อนแอท่านี้เลยมา ลักษณะการเล่นเหมือนเดิม สอดเท้าเข้าใต้บาร์ นะครับ start dead row นะฮะ เราจะปล่อยบาร์มาที่เข่าขออนุญาตเดี๋ยวมองนิดนึงให้ท่านผู้ชมได้มองชัดๆนะครับ จากนั้น ถูบาร์แนบเข่าดึงมาที่บริเวณสะดือของเรา ศอกของเราบีบแนบลำตัวมือ relax ผ่อนคลาย โอเคจากนั้น ปล่อยบาร์มาที่เข่า นะครับ ดึง ถูบาร์มาที่สะดือเรา ปล่อยลงมาที่เข่า โอเค สมาชิกครับผมจะให้มองเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น นะครับถ้าสตาร์ท เริ่มจากการหย่อนเข่าถอยก้นไปด้านหลัง บาร์ อยู่ที่บริเวณเข่า แล้วออกแรงดึง เดี๋ยวลองทำตามผมเลยเนาะสักสิบที ดึงมาที่สะดือ ระหว่าง บีบศอกบีบสะบัก ระหว่าง พยายามส่งแรงจากกล้ามเนื้อบริเวณแผ่นหลัง ปัญหาที่เราเจอเหมือนเดิม บาร์อยู่ห่างลำตัวมากทำให้หลังส่วนล่างรับน้ำหนักมากเกินไปทำให้เราออกแรงจากกล้ามเนื้อหลังส่วนบนได้น้อยนะครับล็อกไว้ ดึง ระหว่าง ดึง ดึง ง่ายไหมครับท่านผู้ชม เอาละ สองเคล็ดลับดีๆนะฮะ กับท่า deadlift dead row จบไปแล้ว ไฮไลท์เลยวันนี้ เทคนิคในการออกกำลังกาย ครับผมเขาเรียกว่า ท่า clean and press เอาละผมขออนุญาตนะฮะแนะนำแบบง่ายๆเลย ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ใช้บาร์เปล่าก่อน เนื่องจากเทคนิคท่านี้นะครับ มีเยอะมาก จะทำให้ถูกต้องและปลอดภัยนะครับผมจำเป็นต้องไม่ใช้น้ำหนัก ให้ทุกคนค่อยๆโฟกัสตามผมครับกับท่า clean and press ซึ่งท่านี้ได้ออกแรงเต็มที่มากๆนะครับโอเค set up เหมือนเดิม แยกเท้ากว้างช่วงไหล่ หย่อนเข่ายืดอก หมุนไหล่ไปด้านหลัง มือจับกว้างกว่าไหล่เล็กน้อยหรือประมาณช่วงไหล่เรานั่นเองนะครับ step ที่หนึ่ง ให้เราลากบ่าขึ้นครับโดยการออกแรงจาก กล้ามเนื้อช่วงไหล่ นะฮะให้ยกศอกขึ้นมาเอาใหม่นะ step ที่หนึ่ง ให้ยกศอกขึ้น ดึงมามาบริเวณหน้าอกของเรา นะครับปัญหาที่เราเจอบ่อยๆก็คือ ท่านสมาชิก ออกแรงจากแขนดึงขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เมื่อไหร่ ที่เราออกแรงดึงจากแขนมากๆนะครับ จะทำให้เราได้รับการบาดเจ็บได้แล้วก็ออกแรงได้ไม่ดีเท่าที่ควร นะครับ สตาร์ทเลยยกศอกดึงบ่ามาที่บริเวณหน้าอก จากนั้นเราจะลดแรงกระแทกไปกับท่าที่สองด้วยการ หมุน บริเวณศอก นะ เอาใหม่นะสอง step นะครับ เช็คตัวครับย่อเข่าเช็คบาร์ หมุน จากหัวไหล่ อ๋อ เอาละมองจากมุมด้านข้างครับ ย่อนเข่าส่งแรง ดึงบาร์ บิด บริเวณไหล่ สังเกตได้นะครับ จังหวะบาร์ที่มีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง คือเราดึง แล้วเราบิดจากแขนฮะบาร์มันก็จะโดนหน้าเราได้ โอเคไหมครับ เราดึงบาร์ขึ้นมาบริเวณอกแล้วหมุนแค่ข้อศอกบาร์ก็จะไม่โดนหน้าเราละ โอเค เอาละ ส่วนท่า press นะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหามากอ้าวผมเพิ่มเป็นท่าที่สามท่าที่หนึ่ง ย่อ take บิดศอก ท่าที่สามออกแรง ถีบจากเท้าส่ง press จากนั้นครับท่าสุดท้าย เขาก็ย่อลงมากลับมาที่ท่าที่สาม ให้ทุกคนย่อเข่าตาม เพื่อลดแรงกระแทก จบด้วยการหมุน บริเวณไหล่เป็น up right low อย่างนี้แล้วก็เทบาร์ลง ติดลำตัว โอเคทั้งหมดสี่ท่าพร้อมๆกันนะครับเริ่มเลย จังหวะที่หนึ่ง take bar หมุน